เผยราคาออกมาเป็นที่เรียบร้อย Mini อี วี รถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสน บาทต้นๆเท่านั้น เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัท อี วี ไพรมัส ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์แบรนด์ DFSK แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย และแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศจีน ได้เปิดราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดเล็กราคาถูก อย่าง volt city ev เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแบ่งออกเป็นรุ่นเริ่มต้น สาม ประตู สอง รุ่นย่อย และรุ่นตัวถังขนาดใหญ่กว่าแบบ ห้า ประตู สอง รุ่นย่อย รวมทำตลาดทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย สำหรับรุ่น Volt โฟร์ ทู Classic ซึ่งเป็นรูปแบบ สาม ประตูรุ่นเริ่มต้น มาพร้อมกับราคาค่าตัว สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า Synchronous Permanent Magnet Electric พละกำลังสูงสุด สี่สิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด เก้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด สิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลัง วิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถรองรับการชาร์จไฟบ้าน เอ ซี กระแสสลับสูงสุด สามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ จะใช้เวลาชาร์จไฟจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สี่ ชั่วโมง และในรุ่น Volt โฟร์ ทู Premium มาพร้อมกับค่าตัว สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท โดยตัวรถนั้นจะถูกอัปเกรดไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี จอกลางของรถนั้นจะถูกอัปเกรดเป็นแบบ Double Screen ขนาด เจ็ด นิ้ว และพวงมาลัยที่มาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแบบ มัลติฟังก์ชัน ส่วนขุมพลังขับเคลื่อนนั้นจะเหมือนกับในรุ่น Volt โฟร์ ทู Classic ทุกประการ และในส่วนของ Volt โฟร์ โฟร์ ซึ่งเป็นรุ่น ห้า ประตู ในรุ่นย่อย Classic นั้นจะมาพร้อมกับค่าตัว สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า Synchronous Permanent Magnet Electric พละกำลังสูงสุด สี่สิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสอง นิวตันเมตร ติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด สิบหกจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลัง ตัวรถสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการชาร์จไฟบ้าน เอ ซี กระแสสลับสูงสุด สามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จไฟจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่ง และในส่วนของรุ่นท็อปสุดอย่าง Volt โฟร์ โฟร์ Premium มาพร้อมกับค่าตัว สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวรถถูกอัปเกรดไฟหน้าและไฟท้ายเป็น แอล อี ดี หน้าจอกลางเป็นแบบ Double Screen ขนาด เจ็ด นิ้ว และพวงมาลัยที่มาพร้อมกับปุ่มควบคุมแบบ มัลติฟังก์ชัน ส่วนขุมพลังขับเคลื่อนนั้นเช่นเดียวกันจะเหมือนกับในรุ่น Volt โฟร์ โฟร์ Classic ทุกประการ และนอกจากการอัปเกรดตัวรถแล้วในรุ่น Premium Deal จะมาพร้อมกับออปชั่นหลังการขายต่างๆดังนี้ การรับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร จากเดิมรับประกัน สาม ปีหรือ แปดหมื่น กิโลเมตร ฟรีค่าบำรุงรักษาที่ศูนย์บริการนาน สอง ปี ฟรีแพ็กเกจช่วยเหลือฉุกเฉินและชาร์จไฟฉุกเฉินนอกสถานที่นาน หนึ่ง ปี คอลเซ็นเตอร์รองรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี สิทธิ์การแลกซื้อ Wallbox Evo ในราคา สามหมื่น บาท จากราคาปกติ ห้าหมื่น บาท ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนงบน้อย ที่อยากจะเริ่มทดลองใช้รถยนต์ที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางเราต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยระบบของรถนั้นไม่มีระบบฟาสต์ชาร์จมาให้ จึงเหมาะกับคนที่สามารถนำรถกลับไปชาร์จที่บ้านได้มากกว่า เนื่องจากการชาร์จต่อครั้งนั้นต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง การชาร์จนอกบ้านนั้นทางเราจึงไม่แนะนำเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับเจ้า Volt City ev คันนี้ น่าใช้หรือไม่ยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ